ดอกไม้ต้นนี้ ปลูกตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ค่ะ สรุปแล้วเกือบสามสิบปีค่ะ ต้นไม้ต้นนี้ เขาให้ดอกทุกปี ดอกหอมมากเลยค่ะ ดอกไม้ชนิดนี้ เอ่อ มีอยู่สองชนิด คือสีขาวกับสีม่วงค่ะ สีขาวกับสีม่วง อุ้ย ดูสิคะ ดูดอกของเขา หอมมากเลยค่ะเพื่อน หอมจริงๆ ดอกซิรินค่ะ ซิรินบ้านนี้ให้เรียกว่าซิริน อืม หอมค่ะ หอม หอมมากๆเลย หอมจริงๆค่ะ ส่งกลิ่นหอมไปไกลด้วย อืม หอมจ้ะเพื่อน หอมหอมหอม หอมอ่อนๆ หอมเหมือนดอกมะลิ หอมเหมือนดอกมะลิจ้ะ มาดูจ้า มาดู เนี่ยค่ะ ความดก ความดกของเขา ดูความดกของเขาจ้ะเพื่อน วันนี้แดดดีเหมือนเดิมจ้ะ วันนี้แดดดีเหมือนเดิม นี่ค่ะ ความดกหนาของเขา อันนี้ต้นเขาโตแล้ว กะว่าจะตัด จะตัดลงให้เขาสั้นลง แต่ดู ดูไอ้ ดูความงามของลำต้นของเขาค่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้วตัดไม่ลง ก็คงปล่อยให้สูงอย่างนี้แหละค่ะ แต่ก็คงตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งข้างบนลง จ้ะ อายุสามสิบปีเพื่อน สามสิบปี ปลูกปีแรกที่มาอยู่ที่นี่ ปลูกปีแรกที่มาอยู่ที่นี่ค่ะ อุ้ยแดดค่ะวันนี้ แดดมากๆเลย แดดสวยจ้ะ ร้อนด้วย ค่ะ ร้อนด้วยค่ะ เอ่อ ใต้ต้น ใต้ต้นของดอกนี้นะคะ ก็จะปลูกดอกไม้หลายพัน มาดูค่ะ ดอกระฆัง นี่ดอกระฆังนะคะ มีอยู่สองสี มีอยู่สี อันนี้ดอกเก่าแก่เลยค่ะ ที่เกิดอยู่บ้านหลังนี้ ที่คนเจ้าของเก่าเขาปลูกไว้ สวยมากค่ะ สวยมากๆ สวยมากๆเลย จ้ะ ทีนี้ เอ่อ เดี๋ยวจะจำไว้ เอ่อ ที่มาเห็นไหมคะ น้ำตกข้างบ้านจ้ะ เสียงน้ำตกข้างบ้าน ข้างบนก็เป็นภูเขา จ้ะ อ่า อันนี้ อันนี้ที่มาที่ไปของเขา อืม ที่มาที่ไปของเขา แล้วมาอยู่ติดกับน้ำตก มันตัดหญ้ายากค่ะ เดี๋ยวพอดอกเขาวายแล้วจะมา มาขุดเอาหัวเขาไปปลูกที่อื่น จ้ะ นี่ค่ะดอก เนี่ยที่มาที่ไปของเขาด้วยความที่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไอ ไม่ได้ดูแล หัวเขาเลยไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ เดี๋ยวจะมาขุดเอาค่ะ อืม แต่นี่แหละที่มาที่ไปของเขา อุ้ยทำไมไม่ทันเลยเพื่อน กลับมาดูความงามของของดอกไอ้ซีรินนะคะ มาดูความงามของดอกซีริน ตรงนี้ก็รกอีกละ อืม ตรงนี้ก็รกอีกแล้ว ทำยังไงดีเนาะ จ้ะ นี่ค่ะ ดู ดูความงามของ ของดอกซีริน เขาบานไม่นานเพื่อน แต่ตูมนาน ตูมนานบานช้าแล้วก็อยู่ไม่นาน ดูท้องฟ้าค่ะอุ้ยทำไมสวยอย่างนี้เพื่อนจ๋า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ